สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลนะคะ เดี๋ยวมาดูความรักของคุณนะคะ ระหว่างวันที่1ถึง15 ธันวา ปักแรกของเดือนเนาะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลแม่หมอจะดูหัวข้อคนโสดก่อนแล้วค่อยตามมาด้วยคนมีคู่นะคะ มาดูกันเลย ขอพลังงานชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ คนโสด6 ดาบ นะคะ Queen of Cups โอ้สี่ไม้เท้า พลังงานของตัวคุณนะคะ ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนชอบการเดินทางก็ได้นะ เป็นคนที่ไม่หยุดอยู่กับที่นะ ชอบเดินทางไปนู่นมานี่ โยกย้ายอยู่บ่อยๆ แบบนี้ก็ได้ หรือชอบไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจแบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือแม้แต่สถานการณ์ของตัวคุณเองนะคะ ตัวคุณอาจจะ หลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่างนะ หรือบางคนไปพักร้อนก็ได้นะคะ หรือบางคนเดินทางไปที่ใกล้น้ำสถานที่ใกล้น้ำก็ได้ บางคนกำลังหลุดกับอะไรที่มันเป็นอุปสรรคอะไรกับเรื่องยากๆนะคะกำลังเจอในเรื่องที่มันดีขึ้น สบายใจขึ้น มีความสุขมากขึ้นแบบนี้ก็ได้นะคะ เนี่ย มีเกณฑ์ที่จะ หลุดพ้นจากความทุกข์จากอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิต เนาะ คุณเป็นคนที่ต้องการความรักนะชาวราศีตุลนะคะ ต้องการความรักที่ดี ต้องการความเข้าใจ ต้องการการเอาใจใส่การดูแลนะเป็นคนที่แบบ จริงๆคุณมีจิตใจเมตตาด้วย เป็นคนที่เมตตาอ่อนโยนนะคะ เป็นคนคิดดีกับคนอื่นนะคะ เป็นคนน่ารักคนหนึ่งเลยนะคะ ใจของคุณ หรือคุณอาจจะได้เจอ คนที่เอ็นดูคุณก็ได้นะ คนที่เป็นธาตุน้ำนะคะ เป็นผู้หญิงธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกแบบนี้ เอ็นดูคุณอยู่ก็ได้ หรือสถานการณ์ของคุณกำลังแบบ อยากมีความรักอะไรแบบเนี้ยนะคะ อยากมีความรักหรือกำลังจะมีความรักก็ได้นะชาวคนโสดนะ คนโสดกำลังจะมีความรักหรือเปล่านะ โอเค แล้วก็ ตัวคุณค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงนะทั้งในหน้าที่การงาน หรือชีวิตของคุณนะ ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จ ดูมั่นคงอ่ะ ดูมั่นคง ดูมีความสุขนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยสถานการณ์ตัวคุณทุกๆอย่างเดี๋ยวคุณก็จะนำไปสู่ความมั่นคงด้วย แล้วก็มีความสุขด้วย บางคนเจอคู่นะ เจอคู่นะคะ คนโสดนะคะ เจอคู่อยู่ถึงขั้นได้ ทำให้คุณมั่นคงในชีวิตมากขึ้น หรือว่าอาจจะได้การแต่งงานก็ได้ด้วยนะคะ มาเดี๋ยวมาดูสถานการณ์ความรักของคุณสินะ คนโสดชาวราศีตุลสถานการณ์ความรักของคุณเป็นยังไงกันบ้าง มา คนโสดชาวราศีตุลสถานการณ์ความรักของคุณค่ะ ทำไมสถานการณ์ความรักของคุณเป็นแบบนี้ ถึงว่าอยากหนีเปล่า อยากหนีและอยากหลุดพ้นอะไรแบบเนี้ย มันมีเรื่องเจ็บปวดเจ็บใจกันมาก่อนเหรอ มีในเรื่องของการทะเลาะกัน เลิกกันเพิ่งเลิกกันอะไรแบบนี้เป็นต้นนะ นะคะ คุณเหมือนเพิ่งเลิกกับใครมานะชาวคนโสดนะคะมีการขัดแย้งทะเลาะกันเอาแต่ใจ ดื้อดึงใส่กัน เนี่ยคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุลมได้ นะคะเมถุนตุลกุมแบบนี้เป็นต้นไพ่ดาบทั้งนั้นเลยเห็นปะเจอกับสถานการณ์ยากๆนะในเรื่องของความรักค่ะรู้สึกว่ายากๆการแข็งใส่กันการไม่ยอมซึ่งกันและกันแบบนี้เป็นต้นเนี่ยตัวคุณกำลังจะหลุดพ้นก่อนอันนี้หลุดพ้นมาแล้วแหละนะแม่หมอว่านะสำหรับบางคนหลุดพ้นมาแล้วแล้วก็อยากเจออะไรที่ดีอยากเจอความรักที่ดีอยากเจอความรักที่ใช่นะอยากเจอความรักที่มัน ทำให้เราเป็นครอบครัวได้มั่นคงได้มีความสุขได้แบบเนี้ยนะคะคุณผ่านความผิดหวังผ่านความเจ็บช้ำมานะ คนโสดราศีตุล โอเคเดี๋ยวมาดูซิระหว่างวันที่1ถึง15ธันวาคมนี้คุณจะเจอใครใหม่ไหมนะสถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นยังไงจะเจอใครใหม่เข้ามาบ้างไหมนะมาดูเลยนะคะคนโสดชาวราศีตุล เขาคนนั้นอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎธาตุดินได้นะคะกรกฎแล้วก็ธาตุดินนะคะพฤษภมังกรกันนะคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวทางไกลเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอเขาคนนี้เป็นชาวธาตุดินเป็นคนที่ ตัวเขาเองนะอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะห่วงเนื้อห่วงตัวสักเท่าไหร่สักหน่อยนะคะบางคนเขาอาจจะยังไม่เปิดใจนะคนที่คุณจะเจอเนี่ยนะคะคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้พบเจอแต่ว่าบางครั้งคุณอาจจะยังไม่เปิดพร้อมเปิดใจก็ได้นะ เนาะสถานการณ์ที่คุณจะได้เจอเนี่ยคุณอาจจะยังไม่ได้เปิดใจหรือมันมีอะไรที่ คนเก่านะยังมีการวนไปวนมาอยู่หรือเปล่ายังไปไปกลับกลับอยู่หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะมันยังมีในเรื่องของการไปไปกลับกลับอยู่ตัวคุณเองยังไม่เปิดใจหรือใครบางคนยังไม่เนี่ยมันมีเกณฑ์ในเรื่องของความไม่เปิดใจอยู่นะคะยังมีในเรื่องของการรอดูสถานการณ์อยู่แต่คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอนะคะเขาอาจจะเป็นชาวทางไกลเป็นคนที่ไกลกันเป็นชาวต่างชาติแบบนี้เป็นต้น มาดูนะคะเขาดูตัวตนของคนคนนี้หน่อยนะคะตัวตนของคนคนนี้เขาเป็นใครเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูตัวตนเขาเลยค่ะ เขาเป็น2ถ้วยเลยนะ เขาเป็น5ถ้วย เป็น The Sun เขาเป็นคนที่พร้อมที่จะมอบความรักดีๆให้กับคนอื่นนะคะเขาเป็นคนที่จริงใจนะเวลาเขาจะมอบความรักให้กับใครนะคะเขาก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะต่างคนต้องต่างมีความทัดเทียมกันต่างคนต่างรักกันเขาถึงจะ มอบความรักให้ไม่ใช่ว่าเป็นการแอบรักเนี่ยเขาจะไม่นะคะ เป็นคนน่ารักนะเป็นรักที่ดีเป็นคนมีมิตรสัมพันธ์ที่ดีมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีอ่ะนะคะเป็นคนที่เข้ากับใครก็ได้เป็นคนน่ารักคนหนึ่งเลยแหละเป็นคนมีเขาเรียกอะไรอารมณ์อ่อนไหวนะคะ อารมณ์รักๆใคร่ๆแบบนี้เป็นต้นเป็นคนน่ารักเป็นคนมีเสน่ห์นะคะหรืออาจจะเป็นคนที่ ผ่านความผิดหวังเป็นคนมีอดีต เป็นคนมีอดีตมาแล้วเป็นคนผ่านความผิดหวังมาแล้วยังจมกับอดีตยังยึดอยู่ติดกับอดีตนะคะยังไม่ลืมอดีตแบบนี้เป็นต้นนะคะ เขาเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่มีความสดใสนะคะเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์ด้วยแล้วก็เป็นคนที่เป็นมิตรกับคนทั่วไปเนาะเป็นคนที่บางคนเป็นคนมีชื่อเสียงนะคะมีชื่อเสียงแล้วก็ ชอบทำอะไรแบบเด็กๆด้วยนะชอบทำอะไรแบบเด็กๆแล้วมีการเริ่มต้นใหม่ๆได้เสมอๆด้วยเนาะเป็นคนที่ไม่แบบจมกับอะไรง่ายๆนะคะตัวเขาจะฟื้นขึ้นมาเร็วแล้วก็เป็นคนน่ารักอะเป็นคนที่ทำอะไรดูสดใสน่ารักคุณจะอยู่ด้วยแล้วคุณจะมีความสุขนะคนแบบนี้นะคะคนที่เป็น The Sun อ่ะมาดูต่อนะคะ คนคนนี้เขาเป็นแบบนี้ แล้วคุณจะได้คบกับเขาไหมนะคะมาดูกันคุณจะได้คบกับเขาไหมคะ คนโสดราศีตุลคุณจะได้คบกับเขาไหมนะคะดูกันเลยค่ะ Temperance มานะ หนึ่งดาบมา Devil ครบไหมล่ะ มันจะมีการมาปรับกันนะคะมีการมา เขาเรียกอะไรปรับจูนกันนะคะมีการมาคบกันนั่นแหละนะคะแต่ว่า ช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะมีอุปสรรคสักหน่อยนึงนะคะมีการเดินทางมาหากันโยกย้ายกันอะไรแบบนี้ นะคะเพราะว่าเขาอาจจะเป็นชาวทางไกลอย่างที่แม่หมอบอกนะมันต้องมีการเดินทางต้องใช้เวลาต้องมีการปรับจูนซึ่งกันและกันนะแล้วก็ต้องฝ่าอุปสรรคสักหน่อยอุปสรรคอาจจะเป็นในเรื่องของทางไกลก็ได้นะคะเพราะว่ากว่าคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักต้องใช้เวลาต้องใช้การฝ่าฟันค่อนข้างที่จะมากพอสมควรนะ มันมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะ หลงไหลได้ปลื้มซึ่งกันและกันตัวคุณก็เป็นคนน่ารักตัวเขาก็เป็นคนมีเสน่ห์มากๆอ่ะคุณเห็นแล้วคุณก็หลงไหลมันดึงดูดกันนะคะมันดึงดูดกันมันผูกมัดกันมันก็ไม่ปล่อยกันนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้คบนะถ้าแม่หมอดูนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้คบกัน มาดูซิแล้วคบแล้วดีไหมนะ ถ้าคุณคบกับเขาคนนี้จะดีไหมคะคบแล้วดีไหม นะมาดู เจ็ดถ้วย แม่หมอลืมบอกเลยอันนี้เดี๋ยว ลืมบอกเดวิล ระวังเรื่องการคบซ้อนด้วยนะคะพอดีเจ็ดถ้วยขึ้นมานึกได้เลยระวังเรื่องการคบซ้อนด้วยการที่สภาวะไปอยู่ในคุณเป็นตัวเลือกเขาเขาเป็นตัวเลือกคุณไพ่สลับกลับกันได้ นะคะ เนี่ย มีในเรื่องนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็ ใครบางคนต้องการความชัดเจน ต้องการความชัดเจนต้องการ ความจริงจังอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นระวังในเรื่องของการขัดแย้งถึงว่าสิมันถึงต้องปรับกันก่อนนะคะกว่าจะคบกันได้เนี่ยมันมีต่างคนต่างมีอีโก้ใส่กันนะคะ มันก็ต้องปรับกันเพื่อความลงตัวด้วยนะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้ามันผ่านตรงนี้ไปได้นะแม่หมอมองว่าคบกันได้ยาว นะคะคบกันได้ยาวอยู่นะแต่ว่ากว่าจะคบกันได้อย่างที่แม่หมอบอกว่ามันต้องปรับกันแล้วมันจะมีอุปสรรคความรักกันมาก่อนนะคะกว่าที่จะแบบลงตัวทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนี่ย กว่าเขาจะชัดเจนกับเราสมมุติถ้าเขามีใครติดมาด้วยหรือว่าเขายังคบใครอยู่แล้วมาแอบคบเราเนี่ยกว่าทุกอย่างมันจะเคลียร์ได้มันต้องใช้เวลามากๆเนาะแต่ถ้าคบกันแล้วนะคะจะคบกันได้ยาวนะแม่หมอบอกเนี่ยจะคบกันได้ยาวนะคะ มีการส่องกันมีการแอบดูกันอยู่ด้วยนะคะคนโสด มาดูต่อคุณจะเจอเขาที่ไหนนะคุณจะเจอกับเขาคนนี้ที่ไหนนะคะคนโสดเจอที่ไหนดี อัศวินเหรียญเจอที่ไหนอีกJustice เจอที่ไหนคะ เจอในสถานที่หนึ่งและสถานที่ราชการสถานที่เกี่ยวกับการเงินก็ได้สถานที่ที่ใหญ่โตโอโถงหรือว่าสถานที่ที่เป็น ชิลๆนะคะไปนั่งชิลนั่งดื่มกาแฟแบบนี้ก็ได้ด้วยนะ เนี่ยคุณหรือว่าเป็นสถานที่บันเทิงก็ได้นะเนี่ยคุณจะเจอเขาคนนี้นะคะโอเคคนโสด มาต่อที่คนมีคู่ดีกว่านะคนมีคู่นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคนมีคู่ ขอดูคนมีคู่หน่อย โอเค เดี๋ยวดูพลังงานของตัวคุณก่อนนะคะชาวราศีตุลลัคนาตุลคนมีคู่นะคะคุณเป็นยังไงกันบ้างช่วงนี้นะ ห้าไม้เท้านะคะ ห้าไม้เท้า โอ้ไพ่พระนะคะไฮโรเฟนนะ โอ้เก้าถ้วยแหมแสดงออกดูแบบไอ้นี่จังเลยนะ <laughs> คุณเป็นคนใจร้อนนะคะเป็นคนใจร้อนน่ะแล้วก็เป็นคนที่บางทีความคิดเห็นไม่ตรงกับใครไหมทัศนคติหรือความคิดเห็นของคุณค่อนข้างที่จะขัดแย้งกับคนอื่นอะไรแบบเนี้ยเป็นไปได้นะหรือว่าเป็นช่วงที่คุณเจอเรื่องที่คุณมีเรื่องของการทะเลาะทัศนคติไม่ตรงกันอะไรแบบนี้นะคะคุณอาจจะเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่ก็ได้แต่จริงๆแล้วที่แม่หมอดูตัวคุณก็เป็นเหมือนกันนะ ชอบแบบมีในเรื่องของทัศนคติไม่ค่อยตรงกับใครอะไรประมาณนี้นะคะลักษณะของคุณดูเจ้าชู้อ่ะกุ้มกิ่มกุ้มกิ่มสักหน่อยอย่างเงี้ย นะคบซ้อนมีคบซ้อนรักซ้อนปะเนี่ยนะดูเป็นคนใจดีแต่คุณเป็นคนใจดีนะเป็นคนใจดีเป็นคนชอบทำบุญด้วยนะคะชอบทำบุญบางคนชอบสวดมนต์ชอบปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิอะไรแบบนี้หรือบางคนเป็นที่ปรึกษาก็ได้นะคะชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะตัวคุณ ชอบช่วยเหลือคนอื่นหรือว่าเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นหาทางออกให้กับคนอื่นได้ด้วยหรือไพ่สลับกับการตัวคุณนะคะมีที่ปรึกษามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครองมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ guideline แล้วก็สิ่งใดที่คุณไม่รู้คุณก็จะได้รู้อะไรแบบนี้นะคะในใจคุณอยากรู้อะไรเดี๋ยวคุณก็จะได้รู้แบบนี้ เนาะเหมือนคนเป็นคนมีความรู้คุณชอบศึกษาหาความรู้ด้วยนะคะ ชอบเกี่ยวกับในเรื่อง ศาสนกิจแล้วก็พุทธศาสนานะคะศาสนกิจทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็ตามเนาะแล้วก็ชอบอยู่กับในเรื่องของการศึกษาหาความรู้แบบนี้เป็นต้นในใจของคุณเป็นคนคิดดีนะเป็นคนคิดดี คิดดีแต่ว่าดูการแสดงออกเหมือนคนแบบ เจ้าชู้นะเหมือนคนลักษณะภายนอกเหมือนคนเจ้าชู้กลุ้มกลิ่มอะไรประมาณนี้นะคะแต่คุณดูเป็นคนใจดีแหละนะคะดูเป็นคนใจดีเนาะ แต่ก็ระวังในเรื่องของความขัดแย้งอย่างที่แม่หมอบอกไปตั้งแต่ต้นนะระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกับใครอะไรแบบนี้อ่ะมาดูคู่ของคุณนะคะเป็นยังไงบ้างคู่ของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ โอ้เป็นหนึ่งถ้วยนะคะ คิงดาบ โอ้โห <coughs> คนคนนี้เป็นคนน่ารักนะคะเป็นคนน่ารักเป็นคนอ่อนไหวเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่ายมากมีคนมามอบรักให้เสมอเสมอเลยมีคนมาหลงไหลเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะดูน่าทนุถนอมเนาะดูน่าทนุถนอมดูน่ารักดูเป็นคนมี ในเรื่องของอะไรนะ อ่อนไหวง่ายอ่ะเขาเรียกอะไร sensitive เนาะเป็นพวกคน sensitive เป็นพวกอ่อนไหวง่ายเป็นพวกอารมณ์ สุนทรีอารมณ์โรแมนติกอะไรพวกนี้นะคะแต่จริงๆแล้วนะคะในใจของเขาเด็ดเดี่ยวนะตัดเป็นตัดเหมือนกันนะคะเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรแล้วคนคนนี้เด็ดขาด คนคนนี้ไม่กลัวคนไม่กลัวใครนะคะเป็นคนพูดจาตรงนะเป็นคนพูดจาตรงไม่กลัวคนไม่กลัวใครเหมือนกันนะคะบางครั้งพูดไม่ถนอมน้ำใจแต่เขาเป็นคนสองบุคลิก นะคะในใจเขาเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะแต่ว่าจริงๆเขาก็มีความนุ่มนวลอ่อนไหวอ่อนโยนด้วยนะคะ เป็นคนสองมีได้สองแบบนะแต่ว่า ตัวเขานะคะ หรือเขาอาจจะไปเจอในสถานการณ์ ในเรื่องของความรักเขาเพิ่งได้โอกาสมาก็ได้นะคะได้โอกาสข่าวดีอะไรแบบนี้นะคะที่ทำให้เขามีความสุขแบบนี้ก็ได้หรือในขณะปัจจุบันเขากำลังเจอสถานการณ์ยากๆที่เขาต้องคิดต้องตัดสินใจแบบนี้อยู่ได้เหมือนกันนะคะเจอเรื่องยากเจอเรื่องหนักเรื่องเหนื่อยงานหนักงานเหนื่อยแบบนี้ก็ได้หรือจะเป็นเรื่องสถานการณ์ความรักก็ได้ด้วยนะคะคนคนนี้เจอเรื่องนี้อยู่เนาะเป็นช่วงแห่งการขยับขยายนะคะจะมีโชคมีข่าวมีโชคดีนะคะเกี่ยวกับในเรื่อง การขยับขยายธุรกิจก็ได้นะคะหรือว่าเป็นโชคเกี่ยวกับ โชคลาภใหญ่ ที่ดินอสังหาริมทรัพย์บ้านรถยนต์แบบนี้ได้ด้วยนะคะแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขาเข้ามาด้วยนะคะการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้น คุณอย่าเจ้าชู้กุ้มกิ่มนะเขาก็เจ้าชู้ได้เหมือนกันนะคนคนนี้นะถ้าคุณเจ้าชู้เขาก็เจ้าชู้นะเขาไม่ยอมด้วยนะเขาเป็นอะไร King of Swords นะ ถ้าคุณเจ้าชู้เขาก็ได้ด้วยเหมือนกันนะจะบอกให้รู้ นะคนคนนี้โอเคมาดูขอดูสถานการณ์ความรักคู่ของคุณนะคะ ขอดูสถานการณ์ความรักคู่ของคุณนะชาวราศีตุล สถานการณ์ความรัก ระวังในเรื่องการมีรักซ้อนเลยนะที่แม่หมอมองเนี่ยเห็นไหมขึ้นมาถึง2ใบ ความรักที่มันมีความปิดบังซ่อนเร้น บอกใครไม่ได้ เป็นความรักที่มันดึงดูดมากๆดึงดูดซึ่งกันและกันหลงเสน่ห์หลงไหล ในเรื่องอย่างนั้นหรืออะไรด้วยนะคะบอกเลยว่ามันมี รักซ้อน รักไม่เปิดเผย ถึงเวลาที่จะต้องตัดสินต้อง ตัดสินใจต้องฝ่าจุดนี้ไปให้ได้ นะคะนี่คือสถานการณ์ความรักของพวกคุณณตอนนี้คุณจะรู้หรือไม่รู้ไม่ทราบนะคะแต่ว่าไพ่มันขึ้นมาแบบนี้แต่นะคะแม่หมอมองว่าคุณขึ้นมาไพ่พระในใจคุณจะรู้ตอนนี้คุณมีเซนส์มากนะคะคุณจะรู้คุณมีเซนส์ คุณมันบอกก่อนแล้วนะคะว่าอะไรเป็นยังไงนะคะ มันมีในเรื่องนี้ขึ้นมา ขอดูสรุป3ใบสถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นยังไงต่อไปนะคะถ้ามันมีเรื่องแบบนี้ขึ้นมาแล้วจะเป็นยังไงต่อไปคะชาวราศีตุล ฤาษี เด็กดาบ มีการไม่ยอมกันนั่นแหละทะเลาะกัน นะคะ มีการทะเลาะกันอีกคนนึงคอยมองคอยดูอยู่นะคอยสอดส่องอยู่นะ คะมีสถานการณ์ในเรื่องของการสอดส่องคอยดูคอยมองคอย แอบดูอยู่นะคะ มีดาบขึ้นมาสุดท้ายนะทะเลาะกันอยู่ดีนะคะ ทะเลาะกันต่างคนต่างเดินจากไป สุดท้ายมันก็ยังแยกกันอะทนกันไม่ไหวนะคะเห็น5ดาบไหมล่ะสุดท้ายก็หันหลังจากกันไป นะมันมีการทะเลาะกัน ไม่ยอมกันนะคะ ตอนแรกๆก็ยังไม่ตัดนะมีปัญหาเกิดขึ้นมาแล้วนะคะดูรู้จนมีปัญหาคุณรู้นะมันมีคนที่รู้นะคะรู้อยู่แล้วมีเซนส์อยู่แล้วนะคะแต่ตอนแรกมันยังตัดไม่ได้ไง มันยังยื้อกันอยู่มันยังหลงมันยังอะไรกันอยู่แบบเนี้ยนะคะ มันยังรักมันยังหลงกันอยู่นะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็ต้องมีการเดินแยกจากกันไปนะคะสำหรับคนมีคู่เนาะโอเคขอจบเท่านี้นะคะชาวราศีตุลนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ